I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It
และคลิปนี้พิเศษสุดๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่อง LT journey นะครับ คุณจะได้ส่วนลดในการเช่ามอเตอร์ไซค์ทันที เอาไว้ขี่เที่ยวในหัวหินได้เลย อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน เดี๋ยวเช้านี้จะพาทุกคนไปดูอ่าชายหาดเขาตะเกียบนะ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้ว แต่ผมไม่ได้พาทุกคนไปดูในโซนที่อ่าเป็นสกู๊ปบี้บีชหรือตรงหาดใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไอ้ฝั่งที่เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ มุมนั้นน่ะเป็นมุมที่ถ่ายรูปสวย ไปดีกว่าจะไม่เสียเวลาฮะไปเดี๋ยวเดินทางกัน เนี่ยครับทุกคนถ้าใครจะมานะครับก็มาผ่านร้าน Air Space ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าซอยนี้แล้วเราก็ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวจะไปถึงที่อ่าท่าเรือเฟอร์รี่เอง มาเดี๋ยวเข้าไปดูกันพาทุกคนมาถึงเขาตะเกียบแล้วนะครับ เห็นทะเลแล้ว ตอนเช้าคือแสงสวยมากนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาจากทางหลังเขาทางนี้ ดีว่าวันนี้เมฆเยอะครับ ทำให้แดดไม่ร้อน เนี่ยจุดที่ผมจะพาทุกคนมาคือตรงประภาคารเล็กๆตรงนั้นน่ะ มุมนั้นจะคือมุมที่ถ่ายรูปสวยมากครับ ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดู
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
นี่ครับทุกคนมุมนี้คือมุมที่ถ่ายรูปสวยมากนะ แต่แนะนำให้มาตอนเช้าๆนะครับ มาเช้าๆจะได้แสงที่สวย อ่า ทะเลจะเป็นประกายเลย เช้านี้ที่เขาตะเกียบครับทุกคน บรรยากาศดีงามมากฮะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไปที่ไหนเนาะ ตอนนี้ผมพาทุกคนมา วนอุทยานปราณบุรีนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเขาตะเกียบเมื่อกี้ ไม่ไกลมากครับ สักประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาที ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนพวกป่าโกงกางร่มรื่นมากนะครับ ที่นี่จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะ เชิงธรรมชาติอะ ป่าชายเลนอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยทุกคนดูบรรยากาศด้านหลังผมนะ ใครที่ชอบ feel อย่างนี้นะ แนะนำนะครับ อุทยานปราณบุรีข้างหน้ามันเดินมันเมื่อเดินมาถึงจุดนี้ใช่ไหม เขาจะมีปกติเดินตามทางเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย จะไปเจอแบบเป็นปากน้ำเป็นแม่น้ำอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมี อ่าแล้วเขาก็จะมีเรือให้เรานั่ง ชมรอบๆด้วยฮะ แต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจุดถ่ายรูปมากับช่างภาพผมจะเน้นเรื่องถ่ายรูปเป็นหลักฮะ เดี๋ยวผมจะเดินมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปแทน เพื่อที่จะไปถึงไอ้ตรงอ่า เขาเรียกอะไรเหมือนหอคอยอะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยจะเป็นจุดสูงๆ แล้วก็มองลงมาเห็น ที่สวยๆเต็มเลยไปฮะเดี๋ยวเราเดินไปก่อนก่อน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
เป็นไงทุกคน พอหลุดจากป่าโกงกางมาจะมาเจอ feel นี้เลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคือทุ่งโปรงทองหรือเปล่านะ แต่สวยมากอ่ะอ๋อใช่จริงๆฮะ ตรงนี้มีป้ายอยู่ เขียนว่าทุ่งโปรงทอง
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up
สวยมากเลยครับไปเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงเราก็จะไปถึงตรงหอคอยแล้ว
in my brain, all of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me
ถึงไอ้ตรงจุดชมวิวที่จะพาทุกคนมาดูแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันฮะ ขึ้นมาบนเนี้ยวิวมันจะสวยมากเลยทุกคน ใครมาหัวหินนะผมก็อยากแนะนำให้มา ตรงจุดนี้นะครับ แต่มาเช้าๆอย่างเงี้ยก็จะดีตรงที่แดดไม่ร้อนมากนะตอนนี้ประมาณเก้าโมงได้ครับ เนี่ยทุกคนมองเห็นแบบ เวิ้งว้างเลยเห็นไหม สบายตามากครับ โอ้สุดๆอะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ผมมาถ่ายพรีเวดดิ้งบ่อยนะ มุมด้านล่างมุมอะไรเงี้ยมองลงไปเห็นไหมมีสะพานไม้ โอ้มุมนี้คือสุด
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. All Line, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives.
เป็นไงครับทุกคน สำหรับอ่าวนอุทยานปราณบุรีแห่งนี้สวยใช่ไหมครับ มีโอกาสทุกคนมาถ่ายรูปนะครับที่นี่สวยจริงๆ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่อื่นละ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหน เดี๋ยวอาจจะกลับไปที่ห้องก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปชาร์จแบตไปอะไรก่อน แล้วก็เตรียมเช็คเอาท์ด้วย เดี๋ยวคืนนี้จะไปพักที่อื่นอีกคืนนึง คือที่จริงอ่ะที่พักเมื่อคืนอ่ะผมก็ชอบแล้วนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรที่มันหลากหลาย เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะเปลี่ยนที่พักกันฮะ ไปเดี๋ยวเดินทางกลับไปห้องก่อน และระหว่างทางนี้อาจจะไปหาอะไรกินก่อน เพราะตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลย ไปก็เดี๋ยวแวะกินข้าวที่ร้านนี้ครับ เป็นร้านที่ผมเคยแวะกินแล้ว ที่นี่เขามีหลากหลาย มีทั้งขาหมูแล้วก็มีทั้งอาหารตามสั่ง ก็เดี๋ยวแวะกินข้าวแล้วก็เข้าไปอาบน้ำแล้วก็ย้ายที่พักกันแล้วฮะ ไปเดี๋ยวกินแวะกินข้าวกันนะครับทุกคนก็แวะกินผัดกะเพรานะครับ น่ากินเลย ผัดกะเพราไข่ดาว ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ผมเคยมาแวะกินสองครั้งแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับ ราคาและคุณภาพเขาโอเคเลยนะ สำหรับใครสายกินผัดกะเพราร้านนี้โอเคเลยครับ อยู่ในซอย ห้าสิบเอ็ด นะครับ หัวหิน ห้าสิบเอ็ด เลี้ยวเข้ามาจนเกือบสุดซอยอ่ะ ก็จะเจอร้านนี้เลย ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันฮะ เดี๋ยวเข้าที่พักอาบน้ำแล้วก็ไปที่พักอีกที่หนึ่งไป เช็คเอาท์ออกจากที่แรกแล้วนะครับ คอสตาเบสเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนอนอีกที่หนึ่ง จริงๆอ่ะผมชอบที่นี่แล้วนะ แต่ทีเนี้ยอยากให้อย่างที่บอกไว้นะ อยากให้ทุกคนได้เห็นอีก อีก อีกโรงแรมหนึ่งฮะ จะได้เป็นทางเลือกของอ่าเพื่อนๆด้วย ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอ่าโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งไปฮะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกัน เดี๋ยวไปเช็คอินพอดีเลยไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
ตอนนี้คืนนี้ผมได้ที่พักใหม่อีกที่นะครับ ที่พักนี้จะอยู่ใกล้กับชายหาดหัวหินเลยครับ ชื่อว่า Variety D-Day นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูด้านบน แต่ว่าที่เนี่ยที่จอดรถจะน้อยหน่อย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จะสะดวกหน่อยฮะ ก็จะจอดอยู่หน้าโรงแรมนี้ได้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่าบนห้องจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นแบบห้องส่วนตัวแล้ว เมื่อคืนเราพักโฮสเทลใช่ไหม คืนนี้จะแตกต่างขึ้นมาหน่อย ก็สบายขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน ไปครับทุกคน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นที่ผมพักนะครับ ผมจะพักอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ วันนี้ได้ห้อง สี่ศูนย์สอง ไปขึ้นไปดูด้านบนกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้อง รองรับไอ้ห้องรับรองให้กับแขกที่มาพักโรงแรมเนี่ย เข้ามาถ่ายรูปเล่นได้นะฮะในนี้สวยนะ ทุกคนดูนะ ดูในนี้ คือมุมถ่ายรูปดีงามอะแสงเข้าก็สวยด้วยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงมาถ่ายรูปเล่น ผมได้พักชั้นสี่นะทุกคน ห้องสี่ศูนย์สองฮะเดี๋ยวข้ามไปดูด้านในห้องกัน หน้าห้องก็ทำเก๋ดีนะ ไปครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในห้องกัน นี่ครับด้านในห้อง ตกแต่งด้วยโทนขาวตัดกับสีเทา สวยเลยนะ มีกระจกด้วยครับ ผมเปิดประตูไว้ดีกว่าแสงจะได้เข้าโอเค นี่ เตียงนอนเตียงเดี่ยวห้องใหญ่ๆครับ ตกแต่งด้วยรูปเห็นไหม ก็จะมีอ่างล้างหน้า ห้องน้ำช่องสุขาแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวไปเริ่มเลย ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากเมื่อวานที่นอนโฮสเทลนะครับอ่า คืนนี้ก็พาทุกคนมานอนเป็นห้องเดี่ยวแบบนี้ดู ก็เดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนสัก สักครู่นะฮะตอนนี้ก็ชาร์จแบตเต็มที่แล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไป เล็งไว้ไม่เขาหินเหล็กไฟก็ หาดทรายน้อยแต่ตอนนี้ดูฟ้าข้างหลังคือค่อนข้างมืด เดี๋ยวดูอีกทีว่าขี่ไปจะได้ถึงไหนฮะ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าภาวนาอย่าให้เจอฝนแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้อยากไปหาดทรายน้อยมากกว่ามันไกลหน่อย จะอยากอยากให้ทุกคนเห็นชายหาดอีกหาดหนึ่ง อ่ะไปเดินทางดีกว่า เนี่ยทุกคนตอนนี้ผมพาทุกคนมาอีกหาดนึงแล้วนะครับเมื่อวานเราไปที่หาดหัวหินเลยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันที่หาดทรายน้อยครับ ที่นี่ก็จะมีสองฝั่งนะครับมีฝั่งด้านหลังผมตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตรงโขดหินตรงนู้น ก็ถือว่าเป็นอีกหาดหนึ่งที่ค่อนข้างเงียบสงบนะฮะ ขี่มาเมื่อกี้ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเจอฝนหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินดูเล่นๆเป็นหาดที่ไม่ได้มีหาดทรายที่กว้างมากนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย แต่วันนี้แสงไม่ค่อยดีเลยอะ ฟ้า มืดมากเลยผมคงไม่เดินไปไกลดีกว่าเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นอะ เจอฝนมาเดี๋ยวจะวิ่งกลับมาตรงนี้ไม่ทัน เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูให้เห็นบรรยากาศของหาดทรายน้อยแล้วกันฮะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
หลังจากเดินเล่นอยู่สักพักนะครับ ก็เริ่มรู้สึกหิว ผมเลยสั่งข้าวผัดกะเพราไข่เจียวมาทาน มันเป็นข้าวผัดไข่เจียวที่วิวหลักล้านมากครับ พอทานเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละ พายุฝนก็ลงมาอีกแล้วฮะ มาหัวหินทริปนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำมาก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์และก็ความทรงจำดีๆนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้แหละ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติฮะ ตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วก่อนนอนคืนนี้เดี๋ยวพาไปดูชั้นดาดฟ้าของที่มาพักที่นี่นะครับ เห็นเขาว่ามันมีแบบมินิบาร์เล็กๆไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันก่อนนอนฮะไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดู พาทุกคนขึ้นมาดูชั้นดาดฟ้าก่อนครับ ก่อนที่จะนอน โอ้ดูดูเสื้อผมที่พลิ้วๆนะ ลมบนนี้ลมพัดเย็นมากเลยฮะ ใครมีเครื่องดื่มอะไรมานั่งจิบบนนี้มานั่งทานข้าวบนนี้นี่ผมว่าได้ feel มาก เป็นอีกหนึ่งที่พักที่อยากจะแนะนำเลยนะ เป็นไง โอ้โหวิว ดีงามมากครับสำหรับที่พักที่นี่ ใครที่หาที่พักที่มีชั้นดาดฟ้าแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้แล้วก็สามารถมานั่งจิบอะไรเบาๆวันนี้ น่าจะชอบที่นี่ ก็คืนนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็คงเตรียม ตัวไปนอนแล้ว เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับนครปฐมแล้ว ก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยฮะ ไม่แน่ตอนเช้าถ้าผมตื่นไหวผมจะขึ้นมาถ่ายวิวตรงนี้ผมว่าน่าจะสวยมากเลย ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นที่วิวที่นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันอีกที ถ้าตื่นไม่ไหวก็ ค่อยว่ากัน เจอกันพรุ่งนี้ครับ ผมตื่นเช้านะครับเพื่อนๆ แต่อย่างที่ทุกคนเห็น เมฆฝนคลึ้มมาเชียว อ่า morning ครับทุกคน เมื่อคืนก็ผมพักอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมครับ เราก็ลงตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพก็แวะมา ทานคาเฟ่ที่อยู่ชั้นสองนี่ ซึ่งเป็นคาเฟ่ของโฮสเทลแห่งนี้นะฮะ บรรยากาศชิลมาก ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟวันนี้จะออกประมาณบ่ายโมงนะครับ ที่ผมไปดูตารางไว้ ก็ตอนนี้ก็ค่าเวลาเหลืออีกประมาณสองชั่วโมง รถไฟออกก็ เดี๋ยวเตรียมตัวเอามอเตอร์ไซค์ไปคืน แล้วก็นั่งรถไฟกลับบ้าน เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนคืนรถแล้วก็ขึ้นรถไฟนะครับ ยังไงก็ แวะมานะครับ พักที่พักที่นี่นี่สำหรับที่ผมพักเมื่อคืนถือว่าหลับสนิทนะ หลับสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ใครมาที่นี่ก็ สะดวกสุดน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ หรือว่าถ้า นั่งรถไฟมายิ่งสะดวกนะ นั่งรถไฟมาก็คือ จะเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่หรือว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์จาก สถานีรถไฟเพื่อมาโรงแรมนี้ไม่ไกลเลยครับ ใกล้มาก ไม่เกินห้านาทีถึง จริงๆเดินถึงได้ ไม่ได้ไกลมาก ไปเดี๋ยวเตรียมตัวกินเสร็จก็เดี๋ยวจะเก็บของเตรียมตัวไปสถานีรถไฟกลับบ้านแล้วฮะเดี๋ยวเจอกันอีกที สำหรับรีวิวของคาเฟ่นี่นะครับผมได้ทำคลิปเต็มแยกไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนตามไปดูได้เลยครับ และคลิปนี้พิเศษสุดๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่อง LT journey นะครับ คุณจะได้ส่วนลดในการเช่ามอเตอร์ไซค์ทันที เอาไว้ขี่เที่ยวในหัวหินได้เลย เพียงแค่แจ้งโค้ดสั้นๆกับทางที่พักว่า LT นะครับ หรือแจ้งว่ามาจากช่อง LT journey ก็ได้ จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นฮะ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีเป็นคาเฟ่อยู่ชั้นสองด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือจากร้านด้านล่างแล้วก็ขึ้นมานั่งทานข้างบนชั้นสองก็ได้ แต่จริงๆตรงเนี้ยค่ะเป็น living space ของลูกค้าที่โฮสเทลด้วยค่ะ นอกเหนือจากชั้นดาดฟ้าค่ะ
อ๋อ ก็คือใครมาพักที่นี่ก็มานั่งชิวๆ
นั่งเล่นชิลๆได้ไม่ต้องสั่งอะไรเลยก็นั่งเล่นได้เพราะเป็นพื้นที่ของเราอยู่แล้วค่ะ
ได้เลย อ๋อ เดี๋ยวให้แนะนำเพื่อนๆหน่อยดีกว่าว่าถ้ามาพักที่นี่เนี่ย คือเดินทางยากไหมอะไรยังไง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นที่เนี่ยค่ะจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีรถส่วนตัวเลย เพราะว่าเราใกล้กับ จุดลงรถประจำทางทั้งรถบัสรถตู้หรือว่าจะเป็นรถไฟเราก็ใกล้กับสถานีคือลูกค้าแทบไม่ต้องต่อรถอะค่ะจริงๆเดินมาได้เลยพอหลังจากลงรถแล้วก็อยู่ใกล้กับชายหาดแบบว่าเดินได้แบบสะดวกสะดวกเลยค่ะ
โอเค ก็จากที่ผมได้พักก็คือนอนหลับสบายมากครับที่นี่เงียบสงบนะอ่ามามาติดต่อคุณน้ำส้มได้เลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
บริการดีมากก็เอาหงอาหารที่นี่อ่ะมีอาหารไหมครับที่นี่
จริงๆที่นี่ไม่มีอาหารค่ะเน้นเป็นแบบว่าพวกสมูทตี้แต่ด้วยความที่ในละแวกใกล้เคียงอะค่ะหาทานง่ายมากอืมร้านอาหารเดินไปตลาดโต้รุ่งก็แบบ
เน้นเครื่องดื่มเนาะ อ๋อ โอเค
ไม่คือไม่อดอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณส้มฝากนิดนึงดีกว่าชวนชวนเพื่อนๆมาพักที่นี่ได้เลยครับ
ค่ะก็เอ่อยินดีต้อนรับนะคะ Variety D-Day Hostel Hua-Hin นะคะอ่าอยู่กับใจกลางเมืองเลยค่ะเดินทางสะดวกหรือว่าลูกค้าที่มีรถส่วนตัวค่ะแล้วก็ support โดยการลูกค้าสามารถจอดรถได้ที่วัดหัวหินโดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
อ๋อจอดที่วัดหัวหินได้โอเค
ค่ะแล้วก็สามารถติดตามเราได้ทางเพจ Facebook นะคะแล้วก็ ไอ จี ค่ะและจริงๆก็สามารถอ่า Booking ผ่านเราได้ทาง Booking หรือว่า Agoda ค่ะแล้วก็มีช่องทางการขายในนั้นด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวกลับนครปฐมแล้ว แล้วมีโอกาสเดี๋ยวผมคงจะมาพักที่นี่อีกสำหรับคลิปนี้ก็คงไปแล้วครับ บ๊ายบายคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ก็จบทริปเรียบร้อยนะครับสำหรับการมาทัวร์หัวหินครั้งนี้ด้วยการ มานั่งรถไฟแล้วก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ทัวร์ที่ หัวหินแห่งนี้ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ข้อมูลคร่าวๆนะครับว่ามาที่เนี่ยเดินทางยังไงค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ยังไงแล้วก็มาแบบ backpack เนี่ยแบบผมเนี่ยได้เลยไม่ต้องมีรถส่วนตัวมาเราก็สามารถมาเที่ยวหัวหินได้เลย หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครั้งนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงลาเพื่อนๆไปแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันอีก สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายหัวหิน